สลาฟเป็นหนึ่งในบอร์ดเกมไพ่ยอดนิยมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แค่ไพ่ 52 ใบที่สร้างความปั่นป่วนสนุกสนานได้ แต่มันจะดีไปกว่านี้ไหมครับ ถ้าหากเกมเนี้ยสามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ตราบใดที่มีโทรศัพท์หรือคอม เล่นง่าย กราฟิกงามด้วยครับ และใช่ครับผม นี่คือเกม Slap em Up ก่อนที่จะไปดูเกมกันผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเล่นสลาฟกันมาก่อนครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการเล่นกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกม Slap em Up เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมจากสลาฟปกติบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองรีวิวตามความเห็นส่วนตัวกันครับผม ไปเข้า part หนึ่งเลย สลาฟเป็นเกมใช้ไพ่มาตรฐาน 52 ใบไม่นับโจ๊กเกอร์ เล่นได้ตั้งแต่ 3 จนถึง 8 คน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมเล่นแบบ 4 คน เพราะว่าเป็นเลขเดียวครับที่สามารถแจกการ์ดทั้งหมดให้เท่าๆกันได้ หลังจากแจกการ์ดจนหมดกองแล้วเนี่ย เป้าหมายของเกมนี้ครับคือทำยังไงก็ได้ให้การ์ดบนมือของเราหมดก่อนคนอื่นเพื่อแย่งชิงตำแหน่งพระราชามา ส่วนวิธีการกำจัดไพ่ออกจากมือนั้นจะต้องวางไพ่ที่สูงกว่าผู้เล่นคนก่อนครับ โดยในเกมสลาฟเนี่ยจะกำหนดให้ไพ่ที่เลขต่ำสุดคือเลข 3 และขึ้นไปเรื่อยๆครับไปจบกันที่เลข 2 ในกรณีที่เลขเท่ากันเนี่ยครับจะให้ดูดอกของไพ่ไล่จะต่ำสุดครับคือดอกจิกข้าวหลามตัดโพแดง และสูงสุดครับคือโพดำในการวางเล่นไพ่ครับสามารถทำได้ทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกัน คือใบเดียวหรือซิงเกิล2ใบเหมือนกัน หรือ double 3ใบเหมือนกัน ตอง หรือ triple และ 4 ใบเหมือนกันรวดเดียวนะครับ หรือ quad การลงไพ่ใบเดียวหรือคู่ คนก่อนหน้าจะต้องลงไพ่ต่ำกว่าที่ตัวเองจะเล่น ไพ่ตองจะสามารถลงได้ก็ต่อเมื่อคนก่อนหน้าเล่นไพ่ใบเดียว หรือตองที่ต่ำกว่าไพ่ตองที่ตัวเองจะเล่น และไพ่ quad จะสามารถลงได้ก็ต่อเมื่อคนก่อนหน้าเล่นไพ่ double หรือไพ่ quad ที่เลขต่ำกว่าไพ่ quad ที่ตัวเองจะเล่น ในการเล่นรอบแรกครับ ผู้เล่นที่มีไพ่3ดอกจิกจะได้วางไพ่3ดอกจิกเปิดเกม และได้เป็นคนเริ่มก่อน หลังจากนั้นจะเลือกว่าให้เล่นวนไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ครับ โดยวางไพ่ตามกติกาที่ระบุไว้ข้างต้น จนกว่าจะมีการขอผ่านเกิดขึ้น การผ่านคือการที่ผู้เล่นคนที่อยู่ใน turn ไม่สามารถลงการ์ดที่สูงกว่าได้ หรือมีการ์ดที่สูงกว่าเหมือนกันครับ แต่ว่ายังไม่อยากเอามาเล่น ผู้เล่นจะใช้สิทธิ์ขอผ่านได้ครับ แต่จะไม่สามารถลงการ์ดในรอบนั้นๆได้อีก ถ้ามีการขอผ่านจนครบทุกคนแล้ว ยกเว้นผู้เล่นที่วางการ์ดใบล่าสุด จะถือว่ารอบนั้นจบลงครับ และการ์ดที่เล่นเนี่ยก็จะถูกเอาออกไป ผู้เล่นที่ได้วางการ์ดใบล่าสุดครับ จะได้เป็นคนวางในรอบถัดไปด้วยอะไรก็ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นการ์ดใบที่ต่ำที่สุดแล้ว จากนั้นครับการเล่นก็จะวนไปเรื่อยๆครับ และไพ่บนมือก็จะลดลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งใครที่การ์ดบนมือหมดเป็นคนแรก คนนั้นจะได้เป็นพระราชา หลังจากนั้นเนี่ยครับผมถ้าเกิดการผ่านรอบนั้นจนจบลงเนี่ยก็จะทำการย้อนศรไปเล่นในทางตรงข้าม แต่ถ้าเกิดมีคนสามารถเล่นต่อได้อยู่เนี่ยก็ขอให้เล่นต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีใครสามารถลงต่อได้แล้วครับ หลังจากนี้ครับทุกๆรอบที่มีคนสามารถเคลียร์การ์ดหมดมือได้อย่างน้อย1คนเนี่ย ก็จะทำการย้อนศรตาการเล่นเช่นเดียวกันครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเหลือคนเดียวที่ยังมีไพ่อยู่ในมือ คนนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นทาสหรือสลาฟโดยอัตโนมัติทันทีครับ ถ้าหากเล่นกันมากกว่า3คนเนี่ยจะมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นมาครับคือตัวของราชินีหรือ queen และรองสลาฟ queen หรือราชินีเนี่ยก็คือผู้เล่นคนที่2รองจาก king ครับที่สามารถเคลียร์การ์ดออกจากมือหมดได้ และรองสลาฟครับคือคนที่สามารถเคลียร์การ์ดออกจากมือได้เป็นคนสุดท้ายของรอบนั้นนั่นเองครับส่วนคนที่เหลือที่ไม่เข้าข่ายเนี่ยก็จะเป็นประชาชนธรรมดาทั่วไปครับ หลังจากที่ได้ตำแหน่งกันครบทุกคนแล้วครับทุกคนก็ทำการเริ่มเกมถัดไปได้ตามปกติเว้นแต่ว่า ผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งสลาฟเนี่ยจะต้องให้การ์ด2ใบที่ดีสุดบนมือให้พระราชา และตำแหน่งรองสลาฟจะต้องให้ไพ่1ใบที่ดีสุดให้ราชินี โดยที่พระราชากับราชินีเนี่ยจะให้ไพ่อะไรก็ได้เป็นการแลกเปลี่ยนคืนไปครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการที่แย่ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปครับจะมีกฎอีกหนึ่งข้อขึ้นมาครับนั่นคือถ้าเกิดมีใครสามารถทำให้ตัวเองไพ่หมดมือได้ก่อนพระราชาคนเก่าคนนั้นจะได้เป็นพระราชาคนใหม่ในทันที และส่งผลให้ราชาคนเก่านะครับผมโดนยึดอำนาจกลายเป็นทาสหรือสลาฟไปในที่สุดครับ และเกมก็จะสามารถวนแบบนี้ไปได้เรื่อยๆได้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ จนกว่าจะเหนื่อยไปข้างหนึ่งก็ยังได้นะฮะ แต่มันคงจะยากมากครับที่จะหาคนมาเล่นกันแบบยาวๆได้ก็เลยมีเกม Slap em Up ขึ้นมานั่นเองครับผม Slap em Up เป็นเกมการ์ดแนวปาร์ตี้ไพ่สลาฟแบบใหม่ที่พัฒนาโดย Uranic Studio จากประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเกมดังอย่าง Timeline เกมถูกออกแบบให้เกิดขึ้นในโลกอนาคตที่เรียกว่า InterTube ซึ่งเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียเสมือนที่ผู้เล่นเลือกติดตามอินฟลูเอนเซอร์ผ่านอวตารหรือมาสคอตที่ตนเลือก และมีรายการเกมโชว์ชื่อ Slap em Up Showdown ที่ผู้เล่นในบทบาทอินฟลูเอนเซอร์แข่งกันเล่นไพ่สลาฟกัน ในส่วนของตัวเกมครับ เกมสามารถเข้าเล่นได้ 4 คนต่อห้อง โดยระบบเกมจะใช้ระบบเล่น 3 รอบในการสะสมคะแนน ผู้เล่นที่ได้เป็น king จะได้รับ 2 คะแนน queen ได้รับ 1 คะแนน People ได้รับติดลบ 1 คะแนน และสลาฟได้ลบ 2 คะแนน ตามระดับผู้เคลียร์การ์ดได้ก่อนหลังตามกฎที่อธิบายไว้ข้างต้นนะครับ และในแต่ละตาจะมีเวลา shot clock ให้รอบละ 20 วินาที ถ้าเกิดเลือกไม่ทัน เกมจะทำการเลือกให้โดยอัตโนมัติ หลังจากสะสมคะแนนครบ 3 รอบแล้ว ใครได้คะแนนสูงสุดก็จะเป็นผู้ชนะไป และได้เงินรางวัลเป็น currency ในเกมที่จะได้ลดหลั่นกันไปตามลำดับที่ได้กันนะครับ หากในตอนที่ได้เล่นเป็น king จะมีกราฟิกแสดงความยินดีออกมา และถ้าสามารถเป็น king ได้ 2 ตาติด จะได้รับเป็น High King และถ้าเกิดยังรักษาตำแหน่งได้ครบ 3 ตารวดเนี่ย จะได้รับ Absolute Monarchy เป็นการบ่งบอกว่าคุณเล่นเก่งมากในรอบนั้นด้วยครับ ในส่วนของห้องที่มีให้เล่นก็จะมีห้องทั่วไป ห้อง ranking ห้องส่วนตัว และห้องสอนเล่น ห้องสอนเล่นก็ตรงตัวครับ สอนเล่นแบบง่ายๆให้ทุกคนเล่นเป็น ห้องทั่วไป จะเป็นการเข้าเล่นแบบออนไลน์กับคนอื่นๆ โดยที่สามารถกดแล้วรอเข้าเล่นได้เลย แต่ถ้ากดไม่ทันเนี่ย ระบบก็ยังใจดีครับ ยังทำการหาห้องใหม่รอให้เราได้ ก็ถ้าทุกคนเห็นว่ามันขึ้นแล้วก็อย่าลืมรีบกดกันด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ ห้องส่วนตัว เอาไว้ใช้เล่นปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้ โดยจะสามารถสร้างห้องขึ้นมาแล้วใช้รหัสเข้าเล่นได้แบบเกมออนไลน์ทั่วไปเลยครับ ส่วนห้อง ranking เนี่ยตอนนี้ยังไม่เปิดให้เล่นนะครับ รออัปเดตกันต่อไป และในเกมนี้ก็มีระบบปรับแต่งด้วยครับผม ซึ่งสามารถเอาไว้ให้ผู้เล่นสามารถใช้ตกแต่งหน้าจอตอนเล่นเกมได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวละครกราฟิกตอนเกิดอีเวนต์สำหรับไพ่เอฟเฟกต์ป้ายชื่อ intro ฉากหลังฉากหน้าสติกเกอร์และ emote ที่สามารถเลือกไปได้สูงสุด 9 อัน และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้สำหรับเกมยุคปัจจุบันเลยครับก็คือ กาชาครับ ใช่ครับเกมนี้แม่งมีด้วย ซึ่งท่านสามารถใช้ currency ของเกมในการเอามาสุ่มกาชาได้ มีให้เลือกทั้งคูณ 1 กับคูณ 10 ซึ่งของที่อยู่ในกาชาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของตกแต่งทั้งหมดเลยครับ แต่ทุกเกมที่มีกาชาเนี่ยจะต้องมี SSR หรือของ rare ออกมาใช่ไหมครับ และ SSR ของเกมนี้ก็คือ
ดูสิว่าใครจะได้กลับบ้านทั้งน้ำตา
ตัวละครพิเศษที่จะมีเสียงพากย์เป็นของตัวเองด้วยครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว Slapmon มาสคอตประจำ Official Channel ของรายการ Slap em up Showdown ที่จะมาสร้างความบันเทิงให้ผู้เล่นคนอื่นด้วย Gotcha Boy เป็นน้องชายของ Gotcha Boy ตัวจริงที่ปล่อยช่องร้างไป และอยากทำให้ช่องกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งอาคาริน อดีตไอดอลที่โดน online disruption ทำให้ต้องเปลี่ยนบทบาทเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีความฝังใจจากการผิดใจกับเพื่อนสมัยเรียน และมิลลิ เจ้าของมิลลิพีเดียที่กำลังสูญหายไปกับโลกออนไลน์ที่โดน Slapmon ชวนมาร่วมรายการเพื่อไม่ให้มิลลิพีเดียสูญหายไป และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Slap em up แบบคร่าวๆครับ ทีนี้มาดูความเห็นส่วนตัวของผมกัน ก็หลังจากที่ได้มีโอกาสลองเล่นประมาณ 1 เดือนเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลองเล่าแบบตรงๆเลยนะครับผม คือก็ไม่ได้สปอนเซอร์จากเกมเขานะฮะ ก็ Slap em up เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นเกมสลาฟที่โอเค ได้มาตรฐานเลย เพราะว่ามันแทบจะตรงกับที่เล่นกันจริง ๆ แบบที่ผมเล่นจริงๆ แบบเล่นเป็นบอร์ดเกมนะครับผม จุดเด่นมากๆของเกมนี้ผมรู้สึกว่าอยู่ที่กราฟิกครับผม ซึ่งกราฟิกเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึก comfortable ไปกับเกมมาก แล้วก็รู้สึกเข้าถึงง่ายและน่าใช้ครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าขอยกเครดิตให้ทีม art จาก Dinside Studio เลยครับผม คือไป research มาแล้วดูว่านี่คือเป็นอันนี้เป็นทีมงานที่เขาทำเรื่องกราฟิกนะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะฮะ ก็สิ่งที่ผมรู้สึกเจ๋งอีกอย่างหนึ่งครับผมคือเรื่องของการ cross platform ครับซึ่งด้วยรูปแบบการเล่นที่มันไม่ได้มีใครเสียเปรียบได้เปรียบจากการอยู่ต่างคอนโซลเนี่ยทำให้เล่นได้แบบกว้างขึ้นเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง iOS Android และ Steam ในคอมด้วยครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือส่วนที่ผมรู้สึกว่ายังเพิ่มเติมได้อีก ซึ่งอันนี้ก็มาเดี๋ยวมาคุยกัน ก็สิ่งที่ผมอยากเพิ่มเติมก็คือแบบอยากให้มี ลองมีระบบการเล่นแบบ 5 รอบดูครับ ผมรู้สึกว่ามันอาจจะได้เห็นอะไรที่มันบันเทิงกว่า 3 รอบก็ได้ คือ 3 รอบผมรู้สึกว่ามันอาจจะสั้นไปในการเกิด pattern ที่ทำให้แบบเหมือนในปาร์ตี้มันรู้สึกแบบบันเทิงมากอย่างเงี้ยครับผมผู้เล่นตกเป็นทาส2รอบแล้วเนี่ยถ้าเกิดเล่นแบบ 3 รอบมันก็หมดหวังแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเล่นเป็น 5 รอบอะ มันมีโอกาสที่ทำให้ทาส หรือสลาฟเนี่ยพลิกนรกกลับมาเป็น king แล้วเป็นผู้ชนะเป็นอันดับ 2 อันดับ 3 ได้อย่างเงี้ยครับมันจะแบบอารมณ์มันจะแบบ yes yes แบบเนี้ยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องรหัสในการเข้าเล่นกับเพื่อนครับ อันเนี้ย เป็นข้อแนะนำที่อยากให้ลองเปลี่ยนดู เพราะว่าตัวรหัสเนี่ยผมรู้สึกมันยาวไปนิดนึง คือปัญหาที่ผมไปเจอมาจริงๆเนี่ยก็คือแบบผมไปเล่นกับเพื่อนใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ย ผมก็เอาเหมือนยื่นรหัสให้เพื่อนใส่ครับ แล้วทีเนี้ยมันใช้เวลานานไปหน่อยครับ มัน 10 ตัวครับ แล้วมันจะนานไปนิดนึง แล้วนอกจากที่รหัสจะยาวแล้วเนี่ยรหัสยาวแล้วมันเสียเวลาเนี่ย ถ้าเกิดในกรณีที่พิมพ์รหัสเลขผิดแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยก็คือยิ่งวุ่นวายเข้าไปใหญ่ครับ ยิ่งเสียเวลานะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากให้ทำห้องอีกประเภทหนึ่งขึ้นมาครับ อยากให้เป็นห้องแบบคล้ายๆโหมด Arcade ของตัว Overwatch ครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบที่จะมีรูปแบบการเล่นที่ต่างออกไปจากรูปแบบการเล่นปกติครับ ซึ่งผมมองว่าจะทำให้ระบบการเล่นเกมในระยะยาวทำให้มันไม่น่าเบื่อเกินไปครับ คือถ้าเกิดต้องเล่นซ้ำไปซ้ำมาสลาฟแบบสลาฟไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสลาฟ4คนไปเรื่อยๆครับบางทีมันก็อาจจะเบื่อเร็วไปหน่อยอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งถ้าเกิดมีโหมดพิเศษขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้รสชาติในการเล่นเกม Slap 'em Up เนี่ยอาจจะแปลกใหม่ไปตลอดก็ได้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเกม Slap 'em Up นะครับถือว่าเป็นงานหนักที่แบบโอ้ไม่ใช่ย่อยนะครับผมงานนี้นะฮะคือผมอยากกลับมาลองทำอะไรที่แปลกใหม่ต่างจากการที่ผมไปทำแบบทำคลิปซีรีส์ทั่วไปนะครับผมแล้วก็ เอาจริงๆเนี่ยไอ้โปรเจกต์ที่ผมทำคลิปเนี้ยคือทำตั้งแต่ตอนมัน close beta เปิดใหม่ๆเลยครับผมคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารีวิวอะมันน่ารีวิวน่าลองแบบแปลกใหม่ดีเลยอยากมารีวิวให้นะครับผมแต่ว่าเขียนไปเขียนมายาวเลยครับผมยาวเป็นเดือนเป็น2เดือน3เดือนนะฮะก็แก้กันหลายดาวด้วยก็เลยทำให้กินเวลานานมากกว่าจะได้คลิปนี้ออกมา ก็คือผมไม่แน่ใจว่าคลิปลงไปเนี่ย closed beta มันจะจบไปหรือยังนะฮะก็ถ้าเกิดตอนที่ผมลงเนี่ยน่าจะยังเปิดอยู่นะครับผมตอนผมลงเนี่ยน่าจะยังเปิดอยู่ยังสามารถไปลองเล่นได้ครับผมยังเป็น closed beta อยู่นะ ซึ่งก็สามารถเล่นได้ทั้งAndroid iOS แล้วก็คอมผ่าน Steam ได้เลยนะครับผมก็ถือว่าจบการรีวิวเกมเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้ารู้สึกว่าตรงไหนตกหล่นหรือว่าอยากให้พัฒนาในส่วนไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมจะได้เอาไปพัฒนาต่อเนื่องนะครับผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าที่เป็นคลิปประเภทนี้นะครับผมส่วนใครที่ไม่เคยติดตามช่องผมแล้วมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็คือประเภทคลิปที่ผมลงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคลิปแบบ Let's Play หรือเล่นเกมทั่วไปนะครับผมไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้บ่อยๆนะ ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมก็กราบสวัสดีครับผมโดยการทั้งปวงครับไปปิดคลิปครับ